เป็นตัวตลกของทุกคนทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจแกเป็นอย่างนี้มานานแล้วนะครับไปเราไปดูกันดีกว่านั่นครับมาแล้วครับคุณนพของเราครับความที่แกอยู่โรงเรียนเซนต์คาเบรียลโรงเรียนชายล้วนมาตั้งแต่เด็กครับเห็นสาวที่หัวใจแกก็เลยอายม้วนอย่างนี้เป็นประจำเลยครับเอ้ยเอ้ยผู้หญิงโอ้ยตายแล้วแพ้ทางนพไม่ไหวแล้วโอ้เกิบหักโอ้โห มัวแต่เขินหน้านะครับไม่ได้มองขาเพื่อนครับสะดุดขาเพื่อนล้มก็ให้ครับหน้าแตกหมอไม่รับเย็บเลยครับนี่คุณนพเรียนคณะวิศวะมหิดลครับเป็นรุ่นแรกซะด้วยเลยต้องเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงซ้อมร้องเพลงเชียร์ให้กับทุกคนครับอ่ะแล้วนะอ่ะลิงอ่ะลิงจัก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 อะไรจักจริงๆอ่ะอดทนเวลาที่ฝนพรำฟ้าก็คงสว่างและทำให้เรามั่นใจ ไม่ได้ซ้อมร้องเพลงเชียร์อย่างเดียวนะครับเป็นหัวหน้าเชียร์ลีดเดอร์ซะด้วยนะครับโอ้โหวันงานนั้นเนี่ยมีการประกวดกองเชียร์ของมหาวิทยาลัยกันครับมีคณะน้องใหม่ของคุณนพซะด้วยน้องใหม่แพ้ไม่ได้เพื่อความไม่ประมาทต้องจดไว้ก่อนครับอย่าลืมเราต้องชนะจดไว้แล้วว้าวน้องน้องจ๋าพี่น้องคือผู้ผู้หญิงอะคือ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 ว่าบ้าโอ้โหแต่พอเขาจริงครับชายหนุ่มอย่างคุณนพก็แทบแย่ครับโอ้มีสายตาสาวๆจ้องสักขนาดนี้เหงื่อแตกพลักๆเลยเออแต่ที่ไหลมาเมื่อกี้นี่เหงื่อหรือน้ำอะไรกันแน่ครับคุณนพโอ้โหโอ้ตายแล้วทำไมพุงสั่นขนาดนั้นล่ะครับคุณนพเอาแล้วล้อกันเลยเออเออเอออดทนเวลาที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้รู้ถึงความแตกต่างอบึดจะบึดอบึดจะบึดอ้ายพอเหงื่อออกเอามือเช็ดเหงื่อยิ่งแล้วอย่าเลยครับทีนี้จาก leader กลายเป็นกวนอูครับนี่หน้าแดงไปเลย <laughs> คุณนพนะครับยังไม่รู้ตัวครับส่วนเพื่อนๆข้างล่างเวทีนะครับมองเห็นแล้วนะครับขำกันใหญ่ครับว้ายคนหรือเทพเจ้าเนี่ยดูแล้วคุณนพก็ยิ่งใส่ใหญ่เลยครับโอ้ ตายแล้วพี่นพทำไมหน้าแดงอย่างนี้เขินไปหรือเปล่า ฮะ ดูสิพี่น้องเราหน้าแดงใหญ่เลย leader หรือพวงหรีดเนี่ย โอ้โหสาวๆยิงมุกครับเมื่อคุณนพเห็นดังนั้นครับโอ้โหแกก็เลยคึกครับเต้นใหญ่เลยครับโอ้ยตายแล้วแม่อะไรเนี่ยพี่นพเนี่ยน้องๆงงหมดแล้วเนี่ยข้างหลังเนี่ยนี่ช่วยเต้นช้าๆหน่อยสิว้า โอ้โหคุณครูนะครับก็หาอุจจาระแตกอุจจาระแตกครับโอ้โหตายแล้วหน้าคุณนพครับแดงแป๊ดขนาดนั้นครับโอ้ยพระอาทิตย์ยังอายนะครับโอ้ยทำไมมันแดงได้ขนาดนี้ครับแกก็เลยยิ่งใส่ใหญ่ครับข้างล่างก็ยิ่งค้ามกันใหญ่เลยนะครับว้าว ผมชอบคุณนะ จากใจคุณชอบผมว้าวผมชอบคุณ คุณเมื่อไหร่ชอบผมผมเมื่อยแล้ว โอ้พี่นพเมื่อยไอ้พวกเราข้างหลังเนี้ยหลังจะหักอยู่แล้ว เฮ้ยดูดิลีเดอร์หรืออะไรเนี่ยว้าโอ้โหดูท่านี้ครับท่านผู้ชมครับแกไปแล้วนะครับไม่น่าเชื่อนะครับคุณนพรูปหล่อของเรานะครับโอ้ยังเห็นกันดีๆอยู่หลัดๆนะครับหล่อๆไม่น่าเชื่อนะครับจะไปซะแล้วเอออ่าและจากความดีที่เป็นตัวตลกนี่เองนะครับปีนั้นคุณนพของเราก็เลยได้รางวัลเชียร์ลีดเดอร์ยอดนิยมครับนั่นไม่เชื่ออย่าลบหลู่เต้นโชว์อีกเล็กน้อยครับว้าวนี่ครับโอ้โหได้รับไปเลยนะครับคุณครูเพื่อนๆชอบกันใหญ่เลยเย้ เยอะอ่ะมันอิจฉาก็ในเคกับในตั้มสินี่ไงทั้งคู่เนี่ย love ไม่ love ท่านผู้ชมดูเอาเองก็แล้วกันแหมถ้าเป็นจุงมือจุงไม้โอ้โหรู้นะว่ารักกันนะโถเอ้ยแล้วดูซิหล่อทั้งคู่เลยแต่แล้วนะครับโอ้โหนี่มันจะ love เกินเพื่อนหรือเปล่านี่นี่สายตาโอ้แหมเยิ้มหยาดย้อยขนาดนั้นว้าวสวีทหวานอะไรขนาดนี้อันนี้ไม่ใช่คู่เพื่อนแล้วก็เรียกคู่เกย์แล้วเนี่ยว้ายโอ้ยอนุรักษ์ธรรมชาติหรือไงจ๊ะชอบไม้ป่าเดียวกันเฮ้ยป่าอื่นไม่ชอบเลยเฮ้ยอย่ามายุ่งกับเรานะจุนจ้านี่ครับและทั้งสองคนนี่ครับชอบออกไปเที่ยวนะครับ มือถือถ่ายรูปได้ด้วยก็ขอถ่ายรูปกับสาวๆนะครับไม่เว้นแต่ละคนเลยทีเดียวโอ้โหน้องจ๋าขอพี่ถ่ายรูปหน่อยเก็บไว้เป็นที่ระลึกเออในโหมดรูปถ่ายส่วนตัวอ่าถ่ายตัวเองก็ได้โอ้โหเจอใครที่แกเป็นขอถ่ายรูปด่าเลยนะครับด้วยความที่มั่นใจในความหล่อของตัวเองสุดๆนะครับเรียกได้ว่าสาวเห็นสาวกรี๊ดว่างั้นนะครับเอ้ยมามาตั้งถ่ายแล้วหน่อยอ่ะถ่ายมูถ่ายมูอ่าถ่ายจากก็ได้ค่ะพี่อ่าตลกอีกแล้วคนนี้มาเดียวอ๋อน้องครับพี่ขอถ่ายรูปหน่อยมาถ่ายกับพี่เขตดีกว่าเอ้ยถ่ายกับพี่ตั้มดีกว่าถ่ายกับพี่ตั้มก่อนดีกว่าจริงเหรอคะถ่ายกันทั้งคู่เลยก็ได้ค่ะอ่า ขอบคุณค่ะโอ้เป็นไงความหล่อของเราเฮ้ยนี่น้องไม่รู้อะไรนี่พี่หล่อไม่หล่อนะน้องดูเลยรูปสาวๆของพี่เต็มโอ้โห เก็บไม่หวาดไม่ไหวเลยอ่ะ <laughs> ดูเด็กความหล่อของเราแค่ใช่แล้วตั้มว่า เฮ้ยไอ้บ้าไอ้บ้าแหละ โอ้พอรับหลังเนี่ยน้องคนนี้ใส่เลยนะครับ วันสงกรานต์นะครับนายตั้มกับนายเคก็ขี่รถกระบะบื้นปรื้นลงมาเล่นสาดน้ำกับสาวๆป่าแป้งเออแต่งหน้าแหมสาวๆก็มีดอกไม้มาให้อุ้ยพี่เคพี่ตั้มหล่อสุดๆรับดอกไม้ไปเลยแต่ว่าก้อนอิฐมาจากไหนไม่รู้อุ้ยทำไมดอกนี้มันแข็งจังเลยไอ้พี่ตั้มเป็นอะไรหรือเปล่า โอ้มีเด็กคนหนึ่งนะครับแหมขว้างก้อนอิฐมาได้นะครับก้อนอิฐนี้ท่านได้แต่ใดมาเอ้ยคนหมั่นไส้ท่านหนาขว้างง่ายโอ้ยตามโดนเต็มๆเลยฮะหล่อนักหล่อนักโอ้ดีนะครับเนี่ยว่าเขตก้มลงไปตักน้ำพอดีเลยไม่โดนนะครับตามคนเดียวเลยแต่ตั้มไม่เป็นไรตั้มอดทนโอ้โหอ่าเล่นกันต่อเล่นกันต่ออ่าโหเก่งจริงๆนะครับคู่หูคู่นี้ว้ายตั้มมีเกตเท่สุดๆโอ้ยวีรกรรมของคู่นี้น่าอิจฉาเนี่ยยังไม่หมดครับมาดูกันครับนี่วันนี้นะครับนายตั้มนี่เขาเป็นพรีเซนเตอร์ขี่จักรยานมาถึงสยามเลยครับเป็นพรีเซนเตอร์รถจักรยานนั่นเองอ๋อน้องอ๋อน้องน่ารักมากเลยอ่ะอ๋อเป็นไงพี่ตั้มนะหล่อไหมโอ้ก็ก็ใช้ได้ก็โอนะก็โออ๋อ ขอเบอร์หน่อยได้ไหมจ๊ะน้องจ๋าเออได้เลยค่ะพี่ตั้มเนี่ยโอ้น้องอีกคนนึงอะจ้าโอ้ยนายตั้มนี่ไหนมั่นใจมากเลยนะโอ้ยขอเบอร์ต่อหน้าสาวๆที่อยู่ด้วยกันทั้งสองคนเนี่ยนะอ๋อทำไมล่ะถ่ายรูปด้วยเลยซะเลยเย้ยในจุนจ้านเขาอะว้ายเออเจ็บใจเออตั้มมาตั้มตั้มเปลี่ยนไปนะอ๋อโอ้ยตายแล้วพี่ตั้มตัวจริงด้วยตัวเป็นๆเลยแหละโอ้โหดูความมั่นใจในเรตติ้งตัวเองนะครับท่านผู้ชมโอ้ยน้องน่ารักจังเลยอ่ะโอ้สยามก็ดีอย่างนี้ล่ะสาวตึมเลยอ่ะอย่างนี้ตั้มชอบตั้มชอบสาวตึมเออโอ้ยคอนเซปต์ตั้มอยู่แล้วโอ้โหหล่อใสคารมดีมีวินัยไฟสตรีเพศอ่าขอเบอร์หน่อยจ้ะน้องเออเบอร์โทรศัพท์นะไม่ใช่เบอร์รองเท้าอ่านี่พี่ดักไว้ก่อนเลยอ๋อเจออีกแล้วว้าวอ๋อเอียดว้ายพี่ตั้มพี่ตั้มค่ะ น่ารักจังเลยพี่ตั้มหนูเป็นแฟนผลงานพี่ตั้มเลยค่ะแล้วค่ะล่าสุดผีต้องใช่ไหมคะโอ้น้องน้องผิดเรื่องแล้วมั้งครับผิดเรื่องแล้วยังไงแล้วแต่นะครับขอเบอร์ก่อนละกันอ่าถ่ายรูปด้วยเอออ่าแหมน้องๆน่ารักเลยอ่ะคนนี้ไม่ถ่ายนะถ่ายสิคะเอ้ยบ๊ายบายจ้ะอุ้ยพี่ตั้มผีต้องร้องไม่ใช่อ๋อโอ้โห คนนี้กวักมือเรียกเราเองเลยยกมือดักกวักมือเรียกอ๋อ อ้อยเข้าปากช้างเลย
กินน้ำคะ
กินไปแล้วครับ
ไม่นั่งอ่ะ
น้องชื่ออะไรครับ แล้วเออมีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับ
เบอร์หนู
ขอขอเบอร์หน่อย
ขอเบอร์เอาไปทำไมอ่ะพี่
เอ้าก็พี่ขอเบอร์
จำหนูไม่ได้จริงๆเหรอ น้องพี่หนิงไง น้องพี่หนิงไงน้องพี่หนิงไง
น้องไอ้หนิง
โอ้โหท่าทางจะตกใจมากนะครับจมูกบานเลยในตั้ม
เออเออไม่ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร
กินน้ำก่อนไหมพี่
ไม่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 ครับ
ไม่กินแล้วเหรอกินอ้าว
แหม รีบกินรีบไปเลยนะในตั้มโอ้ยที่แท้ก็หน้าแตกหมอไม่รับเย็บเลยจุกใต้ตามตอไป